สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรา Lady ทู ซี
วันนี้เขาเรียกว่าอะไร วันนี้เป็นวันพิเศษเพราะว่าปกติเราจะเจอกันผ่านวิดีโอคอล
ใช่ ใช
แต่วันนี้เราได้มาเจอกันตัวเป็นๆค่ะ
่ ก็คือ <laughs> ก็คือก็คือออกจากโซเชียลมีเดียกันมา แล้วก็มาเจอกันตัวเป็นๆได้สักทีนะคะ
ใช่เฮ้ย แต่เราต้องมี social distancing
เออเออว่ะไม่ได้เนาะ
เอาไม่จำเป็น <laughs> ลอกลอกค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมา react อะไรคะคุณบิว
ใช่ วันนี้จากที่หลาย
อืม
ๆ คนก็ยังคงแบบว่าอยากให้ react อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็เลยเลือกเพลงมาแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้คือ special ที่เราได้เจอกัน
ใช่ค่ะ
เราก็ยัง special เหมือนเดิมอีก เพราะว่าเราจะให้เราจะมา
อืม
react ทั้งหมด สอง คลิปเหมือนเดิมใช่ให้จุใจกันไปเลย
อืม โอเคเลย
แต่ว่าเพลงที่เลือกอ่ะ อันนี้คืออิงมาจากคลิป react ที่แล้ว เรามีการหลุดชื่อเพลงไปเพลงหนึ่งซึ่งเก่งอ่ะมีการถาม่ว่าน้องๆอ่ะเป็นสาย
อืมอืม อา
vocal ได้ไหมใช่แล้วเราก็บอกว่าน้องอ่ะสาย
อ่าอ่า
vocal นะ เพราะมีเพลงหนึ่งที่น้องร้องกันทั้งเพลง
ใช่ใช่
เลยใช่นั่งสวยๆเออ
อาจจำได้อืม
ซึ่งบิวได้บอกไปว่าเป็นเพลงวันแรกของวันที่เหลือ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ชื่อเพลงเลย ซึ่งเออเราจะพาไปเขาเรียกว่าเราจะพาไป react ที่เป็นรายการ T-pop Stage เนาะเป็น performance ของเพลงนี้
อืม ได้เลย
แล้วเราก็จะพาไปดูเบื้องหลังของเพลงนี้เหมือนกัน
ใช่ ก็คือเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราได้รู้เราได้ดูน้องๆก่อนที่เอ่อน้องๆเขา
จะ
perform หรือว่าตัวเพลงมันออกมา คือดูว่าเออน้องๆเขามีความพยายาม แล้วก็มีกระบวนการทำยังไงแบบอะไรอย่างเงี้ย คือผ่านอะไรมาบ้างถึงจะออกได้ตัวตัวเอ็ม
ออกมาเป็นเอ็ม
วีอืมสำเร็จรูปแบบนี้ใช่อืม
วี หรือเป็นเพลงเพลงหนึ่งใช่ เฮ้ยพร้อมไหมคะ
<laughs> พร้อมแล้วค่ะใช่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเบื้องหลังกันก่อนดีกว่าว่าก่อนจะมาเป็นเพลงเนี่ยน้องๆต้องซ้อมต้องร้องต้องอัดยังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะ อืม โอเค เริ่มเลยสามสองหนึ่งก็
วันนี้มา
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็สามสองหนึ่งกดเหมือนเดิม
อืม วันอ่านน้องเขาก็ชิลอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ก็น่าจะเริ่มจากตอนแรกเนี่ยได้เขียนเนื้อทำนองแล้วก็เพลง Like a Bling ก่อนค่ะ แล้วก็พวกเราทุกคนก็คิดกันว่าในอัลบั้มอะค่ะยังขาดเพลงช้าที่เหมือนเป็นเพลงแบบ
อันนี้โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ใช่
ความหมายบวกอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็เลยมีเพลงนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็
ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม
ซึ่งก็พอดีเลยว่านอกจากเป็นเพลงรักที่ยัง
ใช่ เหมือนทุกอัลบั้มมันจะต้องมีเพลงช้าบ้างอะเนาะ
ยังว่างอยู่เนี่ยก็ ยังเป็นเพลงที่อยากจะมอบให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
อืม
ครั้งแรกนะคะที่พัดได้ฟังเพลงวันแรกของวันที่เหลือ
โอ้น้องเขาร้องโล่ง
มอบให้กับฟออาย
คือแบบด้วยเนื้อเพลงแล้วก็ mood อารมณ์ของเพลงเนี่ยคือพอมันถูกใช่ปะพันก็นึกถึงแฟนคลับเลยมันเป็นเหมือนกับว่าเราเราร้องให้แฟนคลับ
ตอนตอนแรกที่ฟังผ่านๆมันก็เออมันก็เป็นเพลงที่เพราะดีอะไรเงี้ยแต่พอฟังแล้วแบบคิดว่าแบบเอ้ย
อืม
For I นั่งฟังอยู่แล้วก็เราร้องบนเวทีอะไรเงี้ยโหจะร้องไห้อ่ะ
My dream came true because of you เธอรู้ไหมที่ฉันแบบ
ฮาน่า
มาอยู่จุดที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้อะคือพวกเธอก็เป็นหนึ่งส่วนในนั้นที่แบบทำให้ฉันมาอยู่จุดนี้
ก็คือเขาจะตั้งใจร้องให้พวกเราฟัง
ใช่ เออแต่ท่อนนี้มีความหมายเนอะคือแบบเขาประกวดกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะมาเป็นเจ็ดคนมันก็ต้องมีผลโหวตจากคนดูนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนอัดเพลงก็ไม่รู้สึกเครียดหรือว่าแบบกดดันคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่าจะใช้เสียงหลบจะส่วนมาก
ให้วันนี้เป็นวัน
น่าสายมากเลย
จริง
แรกของวันที่เหลือ
ด้วยความที่ว่าเฮน่าเป็นคนแบบ
ขนลุก
เสียงดีมากเลยอ่ะ
เสียงบางๆ เสียงเบาๆ มันก็เลยแบบร้องง่าย
แกจะเห็น vocal แบบ
ซึ่งตอนแรกที่ห่วงมากๆเลยคือท่อน
ของทุกคนเลยอะ
bridge
เธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
แล้วตอนแรกกังวลมากเพราะว่าวันที่ซ้อมอะร้องท่อนเนี้ยไม่ได้
จะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
กดดันนะเวลาเข้าไปอยู่แบบนั้นนะ
ใช่ปะ เก่งมากจ้า
เหมือนพอจังหวะที่เราเจอช่องตัวเองแล้วอะเจอโทนที่เราอยากใช้แล้วอะแล้วมันก็แบบ ได้เลย
เท่านั้นเธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
ชอบเกี่ยวกับดีเนี่ย
ดีมากเลย เอาอีกมา เมื่อกี้อ่านไปหรือเปล่าคะอ่านเอาอีกแต่อันนี้เอาแล้ว
โอเคค่ะ
เอาอีก
ดีมากเลยแต่เอาอีก
ท่อนหวีดมันยากตรงที่พอดนตรีเหมือนดนตรีมันจะ drop ลงมานิดนึงแล้วแบบมันจะได้ยินเสียงเราชัดขึ้นแล้วบวกกับที่คีย์มันสูงมากๆแล้วโน้ตที่เราต้องร้องที่เราต้องไต่ไปมันก็
อันนี้อาอาย
อาไอพอแต่งตัวเราก็คือ
สูงเหมือนกันนะทุกคน
ทุกสิ่งที่
ดูเปลี่ยนไปอีกคน
อืมอืม
ฉัน
นึงเลยเนาะ
อืม
สัญญา Baby I promise you
มันก็เลยเหมือนต้องหาช่องเสียงซึ่งตอนแรกที่หนูร้องไปครูเขาบอกว่าโอ้คือมันกว้างเกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบร้องให้มันแคบขึ้นแต่พอแคบขึ้นปุ๊บพี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีความแบบดูแบบหนีบไปนิดนึงเราเหมือนก็เลย
ให้โน้ตตลอดเวลา
คือลุคนี้ดูเด็กไปเลย
แบบต้องหาช่องที่มัน
เด็กมาก
คือน้องเด็ก
พอดีมันก็
แต่น้องเด็ก
มาก
เลยใช้เวลานานหน่อย
สุดในวง
เอา
ค่ะท่อนนี้
แล้วอ่ะใช
จริงเหรอ
่
Baby I promise you
อืม
แต่คือใน เอ็ม วีเก่าๆน้อง
เอาแล้วอันนี้ก็คือดี
ดูดูแบบเตี้ย
อืมน้องดูโตอยู่เนาะ
ดูโตดู
ตอนอัด
อืม
โต
หนูกังวลเรื่อง
ดูสวยอะ
เออ
เสียง
สวยแบบ
เออใช่
ตัวเองมากกว่ากลัว
สวย
ใช่
ว่าแบบเสียงมันจะแหบหนูยกแท้งน้ำอะเข้าไปในห้องอัดค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเราจะแหบแล้วเราต้องลองหลายรอบมาก
คนที่ทำเป็นแค่เพียง
ปกติหนูจะได้แค่แรปไงท่อนนี้อยู่ต้องเท่นะท่อนนี้แบบไม่ไม่เคยได้ซีนนางฟ้าแบบพี่ไมค์อะไรเงี้ยพอเราต้องร้องสวยกลายเป็นหนูแบบ soft ตัวเองลงอะแบบว่าแบบเฮ้ยสวยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็น soft ไป ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยโจเกรงแต่ความจริงคือหนูไม่ได้เกรง
เพราะปกติเป็นแบบ
เพลงนี้เราจะได้ฟังเสียง
เยอะๆอย่างเงี้ย
คนที่ในโทนที่หวานนะคะเพราะแล้วก็อย่างน้องๆที่เป็นแรปเปอร์เนี่ยมาร้องเพลงนี้ก็คือโชว์ความเสียงเพราะเหมือนกันค่ะ
ที่เราจะใช้มันไปด้วยกันเพราะจะมาฉันไว้นานเท่านั้น
มันเป็นเพลงแรกที่ไม่มีแรป
เสียงคือแบบ
คนคิดดูดิ
ฟังแบบ
เจ็ดคนมานั่งร้อง
แรป เสียใช่ป่ะ
สวยมันแบบ oh my god นึงก็เลยแบบดูเป็นเพลงที่พิเศษมากๆ
I live my every day for you
เสียงดีทุกคน
เห็นปะ
ปกติอะ
เสียงดีทุกคน
ใช่ไหมแล้วเพลงเนี้ย
วันนี้เราพิเศษเจอกันเราก็เลยเปิดคลิปพิเศษพิเศษของเขาด้วย
ด้วยความที่เราทำงานกับพี่แอมเนี่ยแล้วพี่แอมเขาไม่กดดันเหมือนกับว่ามันก็เลยช่วยให้ทุกอย่างในการทำงานเนี่ยมัน flow ไปได้ด้วยดี
เนี่ยเนี่ยดีมาก
และทุกๆคำที่ได้ฟัง
คนนี้ที่จะเท่
ไม่พอให้เธอได้รู้
ก็บรรยากาศตอนอัดเพลงนะคะ ก็ชิลดีสำหรับสำหรับกล้วยนะกล้วยกล้วยไม่ได้กดดันอะไรอย่างนี้พี่แอมก็บอกว่าแบบว่าเอ้ยอยากได้ยังไงยังไง ก็แบบว่าทำงานด้วยกันก็ง่ายดี มันจะมีท่อนนึงมันคือท่อนฮุกรวม จบประโยคคำว่าเธออ่ะคือหนูอ่ะจำโน้ตผิด
ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อรักเธอเอ้ยเอ้ย
ขาดแค่ท้าย
ก็เลยมีปัญหาตรงนั้นนิดนึงก็จูนจูนกันหน่อยๆหนูคิดว่าคนฟังน่าจะชอบ
ถ้าร้องไม่ได้นี่คือมันเหมือนมันเหนื่อยเลยนะ
แหวกแนวจากความเป็น โฟร์ อีฟ
คำว่ามีอ่ะคำว่ามีขอแบบไม่ต้องเน้นมากมีเธอ
พี่แอมคอมเมนต์ว่าเราร้องชัดไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบ
สาวเฟียสของเธอ
ไหลๆลื่นๆผู้หญิงสวยๆซึ่งเราก็ไม่เคยมาร้องเพลงหวานๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามาเริ่มตรงนี้ชัดไป
แต่เรามาเริ่มตรงนี้
อย่าคิดว่ามันจะต้องเป็นคำว่าอะไรบ้างฟังเสียงเราร้องตามแต่เรามาเริ่มตรงนี้แต่เรามาเริ่มตรงนี้อ่าประมาณนี้
เหมือนพอพี่แอมพูดแล้วเราก็เข้าใจว่าตรงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบแล้วเราเหมือนตั้งใจด้วยมั้งเพราะว่า
เก่งเนาะ
เวลาร้องอย่างแหละก็คิดถึงแฟนคลับแหละไม่อยากจะโม้
เอ่อ character ของ โฟร์ อีฟ หรือว่าการความผูกพันของ โฟร์ อีฟ กับแฟนคลับเนี่ยเขาจะแบบเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเยอะ แต่ว่าจริงๆเรารักแฟนคลับมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทั้งหมดเนี้ยเราเอามาใส่ไว้ในเพลงหมดเลย
เขาอยู่นะโอ้ย ร
ไว้มีโอักาสก็หวังว่าทุกคนจะได้มาร้อง
ก
พอเนาะ
เพลงนี้ร่วมกันกับพวกเราในคอนเสิร์ตนะคะ
ตื่นเต้นอยากดู
อืมเออ
อยากดู performance แล้ว
มาแค่ดูเบื้องหลังก็คือแบบ
คือดีมาก คือแค่แบบเสียงตอนที่แบบจบคลอไปกับเอ็มเอ่อตัววิดีโออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือรู้สึกว่ามันฮืนมาก
อืม อยากฟังแล
คิด้ว่าคิดว่าถ้าถ้าได้ฟังจบเพลงคงต้องไปเพิ่มใน
ว
list ใน list เพลงที่เออใน
ใน playlist เออ
playlist เราเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบความสวยๆ เพราะว่าปกติเราจะแบบที่ที่เราที่ผ่านมาเราก็ดู react เพลงที่แบบปังปังเต้นแรปเยอะๆเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อืมค่ะ
นี่และเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ อันนี้เป็น performance จาก
ดีมาก
T-pop Stage นะคะ
โอเค
จะเหมือนคำที่โจลินพูดเลยแบบสามสาว
อืม
เอ้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่สามสาวเจ็ดสาวเออ
เจ็ดสาวอ่าก็
มานั่งสวยๆร้องเพลงสวยๆ
อืม
ให้กับแฟนคลั
แฟนคลับ
บ ได้ไปดูต่อเลยค่ะ
<laughs> โอเคพร้อมมากค่ะ สามสองหนึ่งก็ โอ
อืม
้ นั่งสวย
จริง
ถ้าจะเพียงมองจากข้อความแต่จะทุกคำที่ได้ฟัง
ๆกล้วย
มันก็คงไม่พอให้เธอได้รู้ถึงความในใจ
ฉันอยากจะชอบคน
Yeah, yeah. คนที่บางทีดูเฉยชาคนที่ไม่บอกรักเท่าไร
สวยเนาะ
คนที่ทำเป็นแค่เพียงแต่หวัง
มาก
อันนี้ร้องสดเลยใช่ปะ
ให้เธอนั้นพอในวัน
อืม
อืม
ที่ไม่มีใคร มีเธอที่คอย
อู้สวยม
สวยมา
เข้าใจ
าก
ก เก
ฉันชอบความ
๋
ชอบความสีเขียวหน้าม้า
Baby you light up my life
ทันปะ
ใช่
ไม่ดีเท่าไร
สวยเนาะ
เธอมารับตรงนี้ได้ไหม
สวยจนขนลุกเลยอะ
เธอจะได้เห็นเขาจะ
ชอบอะ fierce มากอืม
แต่งหน้าสวยอะเออ
สัญญา
ทุกคนเลย
ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อ
อุ้ยร้องได้ ไปฟังเมื่อกี้เหรอ
เธอ จะทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ
ดูผอมมากเลยเนาะ อืม
จะกี่พรุ่งนี้
ขาวจัง
อยู่ตรงนี้นะเธอ I leave my every day for you
เพราะ
My dream came true
แล้วเขาตัดผมจริงปะ
ตัดผมจริงเลย
because of you ถ้าชีวิตฉันไม่มีเธออยู่เธอเดินไปทาง
ชอบสีผม แต่ชอบเสียง
เข้าอ่ะ
ก็ยังไม่รู้
ฮาน่ามากอะ
อืม
คนที่รักฉันไม่ว่าเป็นยังไง มากกว่ารักนั้นก็คือความเข้าใจ
แต่เสียงทุกคนคือเหมือนเสียงตัวเองเลยอ่ะ
เป็นของขวัญที่ไม่มีขายฉันจะไม่ยอมทำเธอหล่น
เราก็เป็นเสียง
อืม
หายในวันที่ไม่มีใคร มีเธอที่คอยเข้าใจ เธอจะรู้หรือเปล่ามันมีความหมาย Baby you light up my life แต่เรามาเริ่มตรงนี้ได้ไหม เธอจะได้เห็นคนที่เปลี่ยนไปสัญญา ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ
สวยอ่ะ
โจลีนร้องเพลง
ที่จะ
อืม
เพราะมาก
ใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อ
อืม ชอบไปดู story โจลินเวลาร้องเพลงอ่ะ
รักเธอ
เสียงใสมากเลย
เธอทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ
พอฟังแล้วคิดว่าเขาร้องถึงแฟนคลับแล้วน้ำตาคลอเบ้าอ่ะ
จะเก็บตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะเธอ I live my every day for you
อ่ะพูดถึงสามพี่ยิปเธอเต้นได้อีก
ก็อยากเต้นไง
อ่า
อยากคงคอนเซปต์
โจลินโจลินฉันก็ยังเท่อยู่
แรกของวันที่
แต่งหน้าสวยมากเลยอะชอบอะ
เนาะ
ที่เราจะใช้มันไปด้วยกันเพื่อทำให้ฉันไว้นานเท่านั้นเธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉันสัญญา
หอมมาก สวยจัง
Baby I promise you ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ
พอร้องภาษาอังกฤษเพราะมาก
ที่จะใช้ทั้งชีวิต
อืม
คือมันแบบ
อยู่เพื่อ
ลงตัวหมดเลยอะ
รักเธอ
จริง
เธอทำให้ฉันคู่ควรืกับรักของเธอ
อ ม
จะเก็บตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเธอ I live my every day for you
อืม สวยไปหมด
คืออะไรมากชอบ
อื ม
I live my every day for you
อืม
เฮ้ยทำไมสวยจังวะ
จริง นี่ นี่อะไร
เออสวย
เฮ้ยปรื
ดีดีมากดี้มากค่ะ
ม
จะไปโหลดจะไปโหลดลง playlist แล้วนะอืม
เห็นไหมต้องฟังคือ
ชอบ
ร้องคือดีฉันชอบ
อืม ดีมากคือแบบทุกคนเสียงดีมากก็คือจะพูดว่าความสามารถของน้องทุกคนเขายืนหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง
แล้วก็คือ visual น้องเขาก็คือยืนหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือภาพรวมออกมาของวงคือมันเป็นอะไรค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆสำหรับเพลงนี้นะคะอืม
จริง อืม เรารู้สึกว่าการที่เรา react มาประมาณเนี่ยสามสามคลิปของน้องๆแหละคือมันมันมีแต่คำชมไปหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่ากว่าน้องจะมายืนตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบ
อ่า อ่า ใช่
ฉันสามารถแป๊บๆฉันก็ทำได้แต่น้องต้องซ้อมน้องต้องแบบหนักมากๆแล้วก็คิดว่าทุกคนมีพรสวรรค์ด้วยอ่ะเหมือนที่เก่งบอกว่าพอขอให้ทำแบบเนี้ยก็แป๊บๆก็คือทำกันได้แล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ก็คือ คือบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ เราจะทำได้เลยนะวันอัดตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าคนที่เขาแบบไม่มีความสามารถจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องใช้เวลาที่นานกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเท่าที่ดูตอนเบื้องหลังน้องเขาแบบได้ร้องได้ลองอัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็สามารถแก้ตรงพอยต์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืม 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 เก่งเก่งมากทุกคนคือเก่งแบบยอมรับเลย
ใช่ อืม ใช่ <laughs> ชอบมาก
ก็คือเป็นคนดูตั้งแต่แรกอืมด้วยความนี่ดูมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเลยเข้าใจ
ใช่ไหมอืม คืออันเนี้ยเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราได้กลับไปดูตอนที่น้องเขาแข่งแบบว่าตอนช่วงที่แข่งเลยก่อนที่น้องเขาจะมาเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเก่งได้ดูตอนนั้นเก่งก็คงจะอาการเดียวกับบิวณตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม
อืมอืมอืม อืม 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 มันเหมือนแบบพอน้องๆบอกอธิบายว่าอะไรนะ my dream came true because of you อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเข้าใจเลยเพราะเราเป็นแฟนคลับเขาเราดูเขามาตั้งแต่แร่กอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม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  อ่าใช ใช่เราเชียร์เขาเราอืมโหวตเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ เราเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อืม ก็คือไม่ว่าผลงานอะไรของ โฟร์อีฟ เราเชื่อว่าแบบทั้งแฟนทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องภูมิใจไปกับน้องๆแน่นอนอยู่แล้วอืมสำหรับวันนี้ก็คือเพลง
ใช่ อืม ใช่ วันแรกของวันที่เหลือ
ก็คือเป็นเพลงที่น้องๆเขาทำให้พวกเราทุกคนนะคะ
ใช
แล้วเก่งก็เชื่อว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้ของน้องๆกันอย่างที่พวกเราสองคนชอบ
่
<laughs> โอเค
โอเค
อืม
งั้นก็นอกจากฝากน้องๆแล้วนะคะ
อืม
ก็ยังฝากช่องของพวกเราสองคนด้วยนะคะ ถ้าชอบหรือว่าอะไรยังไงอยากจะมาพูดคุยกัน
อืม
หรือว่า
ใช่ค่ะ
อยากให้เรา react เพลงไหนก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เคยคอมเมนต์ก่อนอันนี้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลัง รีบหาเวลา แล้วก็ไล่ดูเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาอัดอืมแล้วก็มา react ให้กับทุกๆคนได้ดูกัน
ใช่
ใช่
โอเคค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
รักค่ะอ่ะ
รักเหมือนกัน
มาค่ะค่ะ แขนอะ
<laughs>